มาก ทำอะไร ให้ระวัง ไตร่ ตรองให้ดี แท้ จงมีสติ ให้ ดีนะ กุศล จะ นำทาง ให้ แต่ วันนี้ ต้อง มีสติ ทิ้งชื่อ
ทิ้งชื่อ
แล น้อง แล คน ช่วย ไว้ หน้า ฮุกโจ้
ฮุก โจ้
ฉีคี จะ ให้ สติ เอ็ง จง ห้อย อีไว้ ให้ มั่น อย่า กังวล
จบ
จบ
ไม่เกี่ยว
ไม่
ไม่ เห็น ไม่มา ฟ้อง
ฟ้อง
แปลว่า อีอิ่ม
จบ
จบ
ลงครับ
อืม
ลงนะอาจารย์
อย่างซากิมแล้ว
อ๋อพระอาจารย์ค่ะมีลูกศิษย์จะมาเจิมป้ายขายที่พระอาจารย์จะเมตตาไหมหรือว่ารอ
ใจ
ใจ
หันมาเลย
อุ้ย
ป้ายขายที่ครับ
แชอี เคียง เคียง จิมยิกเจียงองอเจีย
ใช่
มา ด้วย จำเป็น
โอ้โห ครั้งแรกนะเนี่ย
จบครับ
แชอี
ไม่
ไม่
ไม่มา
มามาและ
ไม่มาแล้ว
แล้ว
ไม่มาแล้ว
เช่น
ไม่ใช่
เรื่อง
เรื่อง
เยอะ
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 อาจารย์ยังสั้น หนัก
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 เดี๋ยวท่านจะ
ครับ ครั้ง
ครั้ง
นั้น
นั้น
<laughs>
มันจะเรื่องนี้ใช่ไหม
เรื่อง เยอะ
มามามา
ผมนะไปพี่ พี่ หอยเต๋าไหมเอาหอยเต๋าก่อนหอยเต๋าไปก่อน
ฝั่งนี้ไหมคะ
มา
ใช่
มวยผมเดี๋ยว
ยังหมดแล้วค่ะ
กูฝากมวยแก
อือหือโอ้โหผืนใหญ่มาก ต้องใหญ่อย่างนี้แหละ
เป็นชาติ
เออ อย่างดี
อ่ะอันนี้ที่ที่เชียงรายอีกอันอีกอันอยุธยา
ห้า
ไออินโรต้าเลย
ดูจากของที่ที่สวย
หนึ่งอิน อิน
ต้องขอรู้ไหม อากงบอกอากงยังไม่มาเลยนะ งานเยอะ
หนึ่ง
ตายัง
เอา ไปไปข้างนอกก่อน
ไม่ต้องตากแล้วพับเลย
เอาไปไหน
ไปข้างนอกก่อนไปข้างนอกก่อน
เอาไปเลยเอาไปเลย
ไปวางไว้ที่ไอ้ไอ้ไอ้นั่นนะแผงจราจรน่ะ
ผู้
เดียวเดียว
ผู้เฒ่า
เข้า
เข้า
ช่วย
ช่วย
นะ
ร้อยเจ็ดแปด
เจ็ดและแปดช่วย
นี่เหมือนกันสองสองแผ่น
สองแผ่นก็
มันจะติดสองหน้าไปสองหน้า
ครับผม
บนอากงเยอะๆ ขายได้ให้อากงไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์
เนี่ยมันเป็นคน คนเดียวพอแล้ว ห้า
อาอิน หนึ่งอิน ก็
วิวแล้วใบของเฮียอยู่นั่นใช่ไหม
เหลืออีกแผ่นนึงก็จะ
ฮะ
ใบของเฮียอย่างนู้นเนี่ย
เหลือแผ่น
เดี๋ยวจะถวายพ่อเลย โอ้ทำเงินหล่น
เออ
<coughs> งานแล้ว
ครับ
ยังมีอีกนี่นา ลูกสาว เดี๋ยวหากัน วางอยู่วางอยู่ยังอยู่เดี๋ยวหาไม่เป็นไร
เมียโอ้
ของเฮีย เตรียมพร้อมของเฮีย
บูซ่า
หานั่นหาเลย
หาอะไรคะเฮีย
อาอิน
หาใบของน้องฟี่เอ้ยวันนั้นเสร็จแล้วนี่น้องน้องฟี่
ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อยอย่าเพิ่งดึงไว้ก่อน
ไม่มี ไปแล้ว
เตรียมไว้เลยของเฮีย
เดี๋ยวนั่น เจอแล้วไม่เป็นไร
เนี่ยจะไว้ก่อนนะครับ จับไปนะครับ
นี่ หลายเรื่อง หลายเรื่องเกลา
โอเค
แล้วค่ะก็มีลูกศิษย์มารอมาขอ
ได้ทำได้ทำทำต้องทำ
ทำ
ได้
ให้มันบนละเจ็ดละแปดค่ะ
โอเค
ครับ
ไปบนในเขตนะแปด
เสร็จก่อนค่ะ
เดี๋ยวเสร็จก่อนให้บนครับผม
ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวบอกเดี๋ยวเจ้าหน้าที่แนะนำ
อ่า
ยาค่ะเชิญ
ไม่ต้องเติม
ไม่ต้องครับเตรียมไว้แล้ว
ไม่ครับเตรียมป้ายให้แล้ว
นี่ครับเชิญเลยครับเชิญ
ถึงยัง
เชิญเฮียเชิญไงครับผม
เลยครับ
อะไรเลย
ปิดท้าย
เอาเลยเลยครับ
ได้เลยได้เลย
เอาที่เลย
เร็วๆค่ะ
เยอะมากเลย
ร้อง
เพลง
เพลง
เองก็
หนักหนัก
หนักหนัก
บทร้องเพลงแบบเรา
เฮียไปทางนั้นครับ
บอดอก
เฮียมานี่เอามานี่
ครับครับครับ
ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยว
เฮียจะไปแจกนะ
กระจุยแล้วเรียงใหม่แล้วงานงอกเลย
เอ้ยเอ้ย
มาเฮียเดินมาก่อน
เอ้ย เอ้ย
เดินมาก่อน ทั้ง
ทั้ง
ร้อง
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 เอง
เอง
ทั้ง
ทั้ง
จ้าง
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 มา
อ่า
ขอ ดังดัง
วงดนตรี
อะไรนะเฮีย
อันนี้แถลงก่อน
เดี๋ยวให้ดู
ว่าเปียเฮีย โก หวยงัง นะแล้วก็โก เทียม เกียเทียมนะเกียเทียมนะเจ็กเจ็กแปะงึงไต่ฮงกงไอ้เจ็กชวยมันเป็นเจ็กแปะ
สาธ
เจ็กุแปะไอ้เจ็กชวยงึงไต่ฮงกงนะ ชวงแกเท่ง
หรือ
หรือ
กงกง
กงกง
เออเหลาเหลียว เหลาเหลียวแล้วก็ วันนั้นน่ะเก็บเงินได้ เจ็กโชยงึงก็เลยมาทำบุญไปแล้ว
สาธุ
แล้วก็ปัวแจ้เนี่ย นางสานางภัทรพร
ที่คุณหมอ
พิกุลหอมนะครับแล้วก็ลูกๆหลานๆเนี่ยเขามาทำบุญ เดี๋ยวเขาจะทำบุญไต่ฮงกงนะครับอันนี้อัวโพ
สาธ
ครับผมุอ่าเขาก็ทำบุญมา สองพันบาทกับหลานๆนะครับ
อธิบายไปเลยครับ คุยเลยครับเฮียคุยไปเลย
สาธุ
แล้วก็ จายิกลูกชายวันเกิด
ครับผมอธิบายไปเลยเฮีย
ก็ทำบุญมา หนึ่งพัน บาทอันนี้ของลูกชาย หนึ่งพันบาทนะอากง
ครับผมสาธุครับ
สาธุ
แล้วก็ เกียแจ้ไก่สีกังเนี่ย ถวายไอ้นั่นอากงได้รับอีนะซาลาเปาอ่ะ
ได้ครับ
แต่ละสี
อร่อยอร่อยนะ
อร่อย
แต่ทุกๆปีช่วงกินกินกินเจ
อร่อย ก็ว่าอร่อย
ทุกปีกินเจียเกียแจสี่กังเนี่ยผมก็จะถวาย
ส
ซาลาเปาให้สาธุ
ครับสาธุผ่านครับ
าธุ
ผ่านครับผมอากงแล้วก็ อันนี้วันนะ นี่ <coughs> แชร์อีก
เอาถึงไว้ที่เดิมเลยครับ
อธิบายต่อเลยครับ
แค่อีครับผมคืองี้ ไอ้กระโรยไปอาทิตย์หน้าเนี่ยจะไปจะไปที่โรงเรียนของเพื่อนนะครับผมอากง ก็เลยถามว่าที่ อักบ่อเซียงอ่ะ ท่านจะต้องไปดูเนี่ย คือจะต้องเตรียมผลไม้หรือเตรียมอะไรหรืออะไรเนี่ย
ต้องเตรียมอยู่แล้วค่ะ
ต้องต้องต้องเตรียมผลไม้
ใช่ค่ะจะเจ้าที่ก็ต้องเตรียมของ
แล้ว
เคยที่
เจ้าที่ด้วย
ต้องต้องต้องมีหมูเห็ดเป็ดไก่ด้วย
มีไหว้เจ้าที่ค่ะ
มีไฟเจ้าที่แสดงว่าสองสองชุดใช่ไหม
เดี๋ยวจะบอก
เดี๋ยว
รู้
อ๋ออีรู้อีของอีเก่ง
จะให้อีบอก
อีอีชำนาญนะ
เก่งมากเก่งมากเลย
แล้วก็
แต่
เขาชำนาญเขาชำนาญ
ไม่ได้กินหรอก
เขาเขาเก่งเขาชำนาญแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปมั่วอยู่
หาอยู่
หาก่อนเดี๋ยวให้เขาเดี๋ยวผมหาเจอแล้วเดี๋ยวค่อยมาถามอีกทีเดี๋ยวให้คนอื่นเขาก่อน
อาจารย์ครับเดี๋ยวไป
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้เขาถวายขอพรก่อน
ให้เขาขอพรก่อนดำเนินหาลูกตรงนี้ก่อน
แล้วก็ไปกิน
ท่านจะหาอะไรคะ
ไม่ลูกที่ วันนี้เรียกว่ากงเสียโจ้มาจะให้กงเสียโจ้ดู
ที่เพื่อนเฮียเหรอคะ
ใช่
ห้าหนึ่งหนึ่ง
อ่า ร้านเค้กร้านเค้ก
โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวหารูปก่อน
อยู่นี่อยู่นี่
เนี่ยผมจะวางของแล้วตรงนี้ ไล่แล้ว
ไล่
ไม่มีที่วางไม่ใช่
ไล่เลยเว้ย
เฮียมาก๊อกตัวเองไงคะ วางข้างบนนี่ก่อน
เอาไปก่อน
ขอพร เชิญครับผม
เลยครับ วางเข่าแล้วก็ยื่นยกถวายได้เลยครับ ยื่นยกถวายได้เลยครับผม
เจ้าหน้าที่เลยครับ
สาธุ
ขอพรนะครับ แบมือครับ นึกไว้ครับนึกไว้ก็เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ
เชิญค่ะ ไม่ได้
ไม่ได้ครับขอพรเดี๋ยวพี่
เร็วๆหน่อยจ้านานแล้ว
สองชั่วโมงครึ่ง
คุณยังเปลี่ยน
แค่นี้แหละครับ
เนี่ย
เอาเฮียหมดแล้วเฮีย
เอาหมดแล้วเหรอวันนี้ทำไมเร็วเอาให้ผู้นี้ขอพรก่อน
คุณไม่มาอีกเลยเหรอ
มา ท่านก็อยู่นี่แหละ
ท่านอยู่ทุกวัน
เชิญครับเชิญครับ ยืดด้านนี้ได้เลยยืดยืดเลย สาธุ
เชิญเลยครับเชิญเลย
นั่งลงลูกนั่งลงคุกเข่าคุกเข่า
ขยับไปใกล้ๆขยับไปอีก
ขยับมาใกล้ๆครับพี่เออ
ยืดขึ้นยืดขึ้นยืดตัวขึ้น
ยกก้นขึ้นลูก
อ่าไปแล้วครับไปได้อยู่ หา ฉีที ไปแขวน
โอ้องค์เล็กๆก็ได้ องค์เล็ก
เชิญครับผม
ๆโอ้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 
คือสะ
มาเลยครับเชิญเลยครับขยับเลย ยกขึ้นเลยครับ ครับผมเชิญเลยครับ
วางเข่ายกข้างหลังเลย
มาขอพรให้ลูกชายหายป่วย
มาหล่อ พระ
ชวนมาหล่อพระครับพาลูกชายมาด้วยท่านมาได้
เดินทางมา
ถ้าถ้าถ้าลูกชายมาไม่ได้มาแทน
มาแทนได้
ก็ได้ครับ คุกเข่ายกถวายเลยครับ
วางเลยวางเลย วางวาง เชิญครับ
โป๊ะ ชื่ออะไรครับ
มาหล่อพระ
จะมาหลอกพระนะครับ
จะขอลูก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งโอ้โห
เนี่ยมันสิบ่ได้ทีละ
ขอลูก
โอ้เราไม่ขอลูกนะ
พี่เนทเชิญ
ห้วยเหลา
เอาถือของมาจะได้ไม่หนัก
แช่กุ้ง ห้วยเหลา
ขอลูก
เอาสามีก่อน
พี่เนทขอลูกเหรอ
ขอคนช่วยเขาลูก เชิญครับผม เจ๊เชิญเลย
คงไม่มีให้หรอกจะซื้อไม่มี
เชียงชื่อเชียงชื่อ รู้ไหมว่าเดี๋ยวต้องไปชี้
มาจะขอพรไหมขอพรก็นั่งลงเลย
ขอก่อน
ข้างในจะได้รู้
เร็ว
จะได้พาไปส่งบ้าน เออเลยจะลืม
อ๋อ
ๆอ่ะเดี๋ยวใช้นิ้ว
ลูกพ่อเอาพ่อ
แซวพ่อลูกก่อน
ไม่หล่อใช่ปะ
พ่อลูก
โอ้โหตัดผมสั้นแต่ดีแล้ว
ขออะไร
ห้อยอะไร
ไม่อะไร
อ๋อห้อยผิด
พ่อกลับด้าน
ต้องออกต้อง
ได้
ห้อยหน้าออกมา
ออก
ใช่ไหม
พี่โน้ต
ไอ้ก๊อฟขอพรยัง
เดี๋ยวพี่โน้ตก่อน
เอาเร็ว
พี่ลง
จะขอไหม
อันไปเลยอีกหน่อยอันขนาดนี้
ใหญ่ไม่กรอบ
โอ้ยกระดาษ
ทั้งเสื้อด้วย
ตั้งเสื้อเออเอาใช่
ห้อยเสื้อ
แค่นี้ก็พอแล้ว
ใส่กรอบ
พับเสื้อไปด้วย
เอาขนาดนี้เลยเอาขนาดนี้
แบบยิงไม่เข้า
เอาพระอาจารย์พูดไปทำจริงนะพี่โน้ต
กล้องจับยิง
ไอ้หนุ่มเอาไม่เข้า
ใส่กรอบรูป
เข้า
เข้ากระบะเลยนะพี่โน้ต
เข้ากระบะคีเลยนะ
พี่โน้ตเอาเข้าเลยนะ
เข้ากระบะ
นี่นี่นี่
มา
ไม่เอาไม่เอา
ครับเข้ากระบะคีเลยนะ
ลูกศิษย์เอาแค่นี้
ไม่เข้าเข้าไปไหม
เดินก็ลำบากเดินเขาเราไม่
ขอพรให้ภรรยาและบุตรแข็งแรง
ลูกน้องเรียก
ดูแลดีๆซื้อของบำรุงตัวเนาะ ว่าหัวกบผมไหวเลย
เอาพรเป็นองค์ประกอบ
พูดไป พอยังเนี่ย
ของใครอ่ะ ของใคร
เชิญนะครับ
กระบี่อ่ะ
เชิญนะครับ
กระบี่
อากง
กระบอง
เซียงซือ
ไม่มีแล้ว
ซากิม
ของใคร
เชี่ย อ่าองกิมผ่าน
ผ่าน
ผ่าน
โลหิตเอ้ยโลหะ
ผ่านครับผ่านผ่านครับ
ไม่ใช่
อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้ เชี่ย
ไม่พูด
ตับปก
ผ่าน
ผ่าน
อันนี้
ผ่าน
อากงโป๊ยเซียนนี่ แปะอีอยู่ตรงนี้ผ่าน
ผ่าน
ผ่านหมดบอกให้โบเซงลี่ห่อห่อ
เปิดอีกเปิดอีกเปิดป้าย
เปิดอีก
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
เปิดอีกครับเปิดอีก
มีรูปลักษณ์ไหมเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
มันมีมันมีทุกอย่าง
หมดแล้วเนี่ย
เปิดอีก
หมดแล้วครับหมดแล้ว
อีกอีกจะดูอีก
หมดกลับแล้ว
เปิดกลับ
ๆครับ
ดูให้รอบสอง
ได้ได้ได้
เปิดกลับเปิดกลับ
อีกครับเดี๋ยวจะ
ตัวเหลาเอีย
ใคร
ชี้ไอตัวเหลาเอียเก่งเก่งเก่งตี
เปิดกลับเปิดกลับ
ใคร
ใคร
เนี่ยนี่
ครับผมทั้งหมดละใคร
เอียปอเอียเฮาจือเอียมึงพอจุงซิง
เปิดนี่ครับ เปิดนี่ครับ
จะดูรู้เต็มเต็มนี่อะไรคง
ใคร
ใคร
เอ้าเก่งเก่งเสียงตี
เปิดนี่ครับ
ดู ดูจับ
ไม่มีแล้ว
อีกอีกใคร
ใคร
ผมเอง ผมกล้าขี่
ใคร
โง่ป่วยหิม ไม่มีแล้ว
ไปอีก
พอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวหมดแล้ว
ครับพอแล้ว
เฮียก็นอนหลับฝันดีเลย มีลูกศิษย์มาฝากไว้ที่ศาลเจ้ามาใครปวด
กระบองอะไร
ไม่มีกระบอง
เอามี
เอา
เฮ้ยมันต้องมีสิ
ไม่เขาไม่มีเขาบอกพี่หนุ่มบอกไม่มีไม่มีกระบอง
ไปหาไม้มาเหลา
ใช้กัน
เขียนเขียน แล้ว
แล้ว
จะ
จะ
ไปรบกับใคร ได้
ไปหา
ถ้าให้พี่หนุ่มบอกเขาว่าให้เขามาเองแล้วก็ทำทำกระบองมาแล้วก็ให้พระอาจารย์เจิมให้
ให้ให้สมบูรณ์ดีกว่าเนาะให้สมบูรณ์ก่อนดีกว่า
สมบูรณ์นะ
เดี๋ยวท่านจะ
ไปเอาไม้อ่ะไปเอาไม้
เรียกท่านมาแล้วไม่มีกระบองให้ท่าน
พอยังบ่ให้
เตือนที่คอเตือนคอบ้าง
เต๋าเอาเนี่ยเต๋าขอหน่อยเต๋า
ไม่มีอะไรประจำ
นิสัยไม่ดี
ซาไก่ยี ซาไก่ยีอากงตึงหนังยีเสียซาไก่ยีพ่อแม่
พอได้ดอก
ไม่มีอะไร
ต้องขอแปะอีค่ะเรื่องนี้นะ
เฮ้ยแชร์อีท่านก็ให้
แล้วครับ
ถ้าไม่สนับสนุน
สวนสอน
สอน
ชวน ทุกคน มา หล่อ พระนะ ใคร
ดวง
ปัก
ปิดปิด
ปิด มอง ของ ขอ ขอให้ ได้ เปิด ด้วย บารมี ส่ง ส่งไต่ฮงกง
โกง
อากงแผลนิดหนึ่งครับเพิ่งมาเมื่อ
ไม่มีแผน มีแต่ให้
มีอะไรไหมครับ
กลับกลับสู่
อากงกำลังจะ
ฟ้า
กลับนะครับ
สาธุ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 
มน
แชอีเซียงทง
มน มน
วันนี้ พระนะไม่ใช่เพื่อน
แชอีเซียงทงนะครับเทพกุมารเสื้อ
สาระไม่ใช่เพื่อน
พระนะไม่ใช่เพื่อน
เขียว เซียงซือลูกศิษย์อากงโป๊ยเซียนมา
ทุกคนบอก หมอบอกว่า
ปฏิบัติงานแทะ
เออ
ไม่ค่ะอย่าเล่นเหมือนทำนอง
ครับผม
ก็ที่ให้พรน่ะอย่าเล่น
ท่านว่าอย่าเล่นเยอะ